มีหนังสือเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้ แม่นกเนี่ย ทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จภายใน2 วัน จากที่ เราคิดว่า เราต้องใช้เวลาทำมันเยอะมากๆนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แม่นก เปลี่ยน วิธีคิดใหม่ก็คือ แม่นกได้อ่านหนังสือกินกบตัวนั้นซะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ทำให้เรา จัดการกับ ตัวเอง จัดการกับการผลัดวันประกันพรุ่งของเรานะคะ ซึ่งตอนแรกแม่นกก็ไม่รู้นะคะแต่ พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เรา จะต้องทำก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ยากที่สุด และสิ่งที่เรา ให้ความหมายมันมากที่สุด ปรากฏว่า แม่นกทำ audio เสียงนะคะ30 audio เสร็จภายใน2 วัน เริ่มต้นจากตรงไหนคะเริ่มต้นจากที่เรา list รายการที่จะทำออกมาในแต่ละวันนะคะ แม่นกก็เริ่มต้นเลย list ออกมาเลยค่ะว่าวันนี้แม่นกจะทำอะไรบ้างนะคะข้อ1ข้อ2ข้อ3 audio ก็จะอยู่อันดับ1จากที่เราได้อ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็ได้เรียนกับโค้ชโอป้าด้วยนะคะ โค้ชบอกว่าให้จดจ่อกับงานที่สำคัญที่สุดของเรา แม่นกก็เริ่ม list เลยค่ะว่าจะทำ audio จริงๆ list ไว้7วันนะคะจริงๆ list ไว้7วันจริงๆว่าจะทำ audio วันละ3 4 5 audio แต่ปรากฏว่าวันนั้น พอเริ่มทำ ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าเราได้เริ่มทำแล้วก็จดจ่อกับมันจริงๆนะ แป๊บเดียวก็จบ แล้วก็จบจริงๆนะคะ ก็ เราก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะ ถ้าเรา ได้ list ออกมาแล้วนะคะว่าเราจะทำอะไรก่อนหลัง นั่นแหละก็คือคำตอบก็คือผลลัพธ์ของคุณลองทำดูนะคะทุกคน list รายการออกมา แล้วอันไหนที่สำคัญที่สุดลองทำไอ้ตัวนั้นให้มันเสร็จซะก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า พอเสร็จสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสิ่งที่ยากที่สุดน่ะ เรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ถ้าใครคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ค่ะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ